สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่วงเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ8โมงเช้าจ้ะ จอยก็เดินมาสวนตั้งแต่เช้าเพื่อนๆนะเดินมาเรื่อยๆวันนี้ไม่ให้ได้ให้พี่แอนดี้มาส่ง เพราะว่าพี่แอนดี้ยังไม่ตื่น จอยก็เลยเดินมาเองจ้ะ ดอกไอ้นี่ของจอยกำลังออกเพื่อนๆได้ดอกเดซี่พันดอกใหญ่อะกำลังออกเพื่อนๆงามอยู่ผักจอยช่วงนี้มันไม่อากาศมันแบบว่า มันกำลังพอดีมันยังไม่ร้อนแบบร้อนมากๆเพื่อนๆมันรู้สึกว่ามันก็จะรอดอยู่นะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูสตรอเบอรี่ข้างนอกก่อนเนาะดูรอบนอกแล้วก็ไปดูบ้านผักอุโมงค์สีเขียวแล้วค่อยมาดูบ้านผัก greenhouse ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูผักจ้า วันนี้มาก็ไม่ได้รดน้ำนะเพื่อนๆนะเพราะว่าได้รดไปเมื่อช่วงนั้นละไม่อยากจะรดบ่อยรดบ่อยมันไอ้นี่ทุกคน มันเขาเรียกอะไรนะ ไอ้น้ำมันจะขังเกินไปไง แล้วรากจะเน่าผักอะ่ะ นี่สตรอเบอรี่จอยเริ่มออกลูกแล้วแต่ว่าก็ไม่ทันพวกตัวทาสพวกตัวนกหรอกเพื่อนๆเนี่ย มันไม่ได้ลูกใหญ่นะ ลูกเล็กจ้ะนี่สตรอเบอรี่ แล้วก็กระเทียมก็ประมาณนั้นแหละจ้ะ อุตส่าห์ไอ้นี่ไปมันก็โอ้มาโกยของจอยไอ้พวกนกอะจ้ะ กุ้ยช่ายก็เหลือง มุมเล็กๆคาวตองกำลังงามเพื่อนๆนี่ นี่คือต้นคาวตองจ้ะนะ คาวตองก็ทางภาคเหนือเขาก็จะนิยมกินเนาะมันก็จะมีกลิ่นคาวจ้ะ ที่ว่าน้องใหม่ให้มา ผักกาดหิน นะ มันก็ปลูกไว้ข้างนอกมันก็จะประมาณนี้แล้วมันก็จะมีดอกร่วง แล้วก็จะขึ้นให้เราได้กินต่อไปจ้ะ วันนี้ก็นำเสนอเดินพาดูสวนนี่แหละจ้ะ สะระแหน่ ใครสะออนสะระแหน่นะ ลามไปทั่วเพื่อนๆสะระแหน่ที่จอยปลูกมันลาม มันเป็นพืชที่ลามจ้ะทุกคน ส่วนผักสลัดจอยที่นี่ก็เนี่ยไง รอยเมือกอยู่เนี่ย เมือกนี่ก็คือเมือกพวกตัวทากจ้ะนะ ตัวทาก ทากเยอะช่วงนี้ นะตัวทากหอยทากมั่ง นี่ที่เห็นเป็นเมือกเมือกนี่ ตัวทากจ้ะจอยต้องเอามือนี่ นี่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะดูอย่างนี้นะแล้วมันก็จะมีหอยมีทากออกมาจ้ะ อันนี้จอยคิดว่ามีตัวทากมันแอบอยู่ในนี้ นี่ เออ นะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือเนาะจับตัวทากนะ ขี้เกียจไปหาถุงมือจ้ะ นี่นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ยังกับปิงเนี่ย จับมากับบี้มันจะอย่าปล่อยให้มันลอยนวล ผักเรา ส่วนใหญ่จะเยอะทาก ก็ไอ้นี่จ้ะทุกคน กุ้ยช่ายขึ้นช่ายดูดินี่นี่ทากนี่นี่ มันไปทั่วเพื่อนๆทากเยอะ นู่นดอกไม้ด้วยจ้ะเดินอยู่ในนู้นดอกไม้ ผักชีเราเนี่ย มันไม่ค่อยได้กินอะจ้ะ ไม่ทันตัวทากเพื่อนๆน่ะ อย่างนั้นน่ะ เมือกรอเลย อันนี้ดอกไม้เอามาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจอยก็จะมาถากมาถางตรงนี้หน่อย บวบจอยก็โอเคอยู่นะทุกคน ดูบวบ บวบฝรั่งทุกคน นี่ ซูกินี่ ทางอังกฤษเขาจะเรียกว่าคอแจ็คนะเพื่อนๆนะ เขาจะไม่เรียกว่าซูกินี่จ้ะ ที่อังกฤษก็จะเรียกแตกต่างจากแถบยุโรป นี่ดอกเดซี่เพื่อนทุกคน ถ้าเขาออกหมดนี่นะ จะงามมากเลยจ้ะ อันนี้แค่ดอกแบบว่าเพิ่งออก ทยอยออกจ้ะ จอยชอบจะให้มันมีโซนดอกไม้ป่าในนี้จ้ะทุกคนนะ พยายามจะให้มีดอกไม้ป่า อันนี้ก็สวยเนาะ ใช่ ดอกใช่จ้ะ นี่ อันนี้กำลังตูม อันนี้กำลังบาน หอมอยู่นะเพื่อนๆ กลิ่นหอม นี่จ้ะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นู่นก็ใช่ ทางนู้น ส่วนนี้ก็ดอกไม้ป่าจ้ะ เห็นไหม มันจะมีสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม อันนี้สีชมพูเข้ม อันนี้สีชมพูอ่อน อันนั้นก็สีม่วงจ้ะ นี่ คล้ายๆอยู่หน้าบ้านจอยจ้ะ เขาจะขึ้นเอง เขาเป็นดอกไม้ป่าจ้ะนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่า ทีนี้เมล็ดมันร่วงมันก็จะมาขึ้น คะน้าเอามาไว้ข้างนอก จอยว่าจะเพาะคะน้าเพิ่มอยู่ นี่ก็ใช่จ้ะ ต้นช่าย เราจะถอนอันนี้ออกก่อนเพื่อนๆ ในกระถางนี่ ในกระถาง ต้นไม้ที่แบบไม่ต้องการอะนะ เชอร์รี่จอยก็ลูกใหญ่อยู่นะ ทุกคน ลูกฟิก นี่ ลูกฟิกจ้ะ มะเดื่อฝรั่ง นู่น ดอกไม้ป่าทั้งนั้นจ้ะ วันนี้จอยก็จะมาเล่าเรื่องพี่แอนดี้อีกนะเพื่อนๆนะ จอยจะเล่าเรื่องพี่แอนดี้ เรื่องเกี่ยวกับที่ว่าแกไปสมัครเป็นตัวประกอบนั่นแหละนะ แกมาเล่าให้พี่ทรายฟังเมื่อวาน แล้วพี่ทรายมาบ้านจอย นางก็เล่าบอกว่า ฉันไม่ได้ แต่ว่าฉันก็ไอ้นี่ ฉันก็ เขาบอกว่าฉันน่ะอยู่ในลิสต์อยู่แล้วว่า ถ้ามีงานขึ้นมาอีกเดี๋ยวเขาจะติดต่อมา หนูเด้นางอะ เพื่อนๆเอ้ย นางยังไม่จบไม่สิ้น ก็เรื่องการเป็นตัวประกอบ นางบอกว่า เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมา ถ้าเขาต้องการคนเพิ่ม นั่นแหละ สามีจอยนะ ว่าเขาเอานางไว้ใน list แล้ว มีชื่อไว้แล้ว ไอ้ที่นางไปแสดงเป็นตัวประกอบอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการวิ่งนะเพื่อนๆไม่ได้การวิ่ง มาราธอนอะไรเลย มันเป็นภาพยนตร์เลยเพื่อนๆที่นางเล่าให้ฟังอะเขาเรียกอะไรนะ The 28 Day และอันนี้มันภาคที่สองมั้ง 20 Day อะไรสักอย่าง After อะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆเกี่ยวกับ ภาพยนตร์เกี่ยวกับซอมบี้วิ่งหนีซอมบี้มั้งเนี่ยตั้งแต่จะไปเป็นแบบตัวประกอบเป็นหนังผีเป็นซอมบี้วิ่ง ตามคนอ่ะจอยว่า <laughs> ไอ้ที่ว่าเขาจะไปเอาตัวประกอบเอาพวกนักวิ่งเนี่ยคือต้องวิ่งวิ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็ต้องวิ่งนะเป็นซอมบี้วิ่งตามคนอยู่เนาะ เออถึงว่ามันถึงจะให้หาพวกตัวประกอบ ที่วิ่งตาม วิ่งเขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆวิ่งตามพวกพระเอกนางเอกเพื่อคนได้อะเออ แม่นอะ ทำไมมันมาตรงเนี้ยมันอยู่ที่มันมานอนตายที่สวนจอยเพื่อน โดนอะไรกัดเนี่ย สงสารน่ะ โอ้สงสารมันนะเพื่อนๆน่ะมันนอนตายตรงเนี้ยจอยไม่ได้มาสวนสงสัยจะโดนแมว สงสัยจะโดนแมวจัดการน่ะฝนตกเข้าในนี้ก่อน นี่แหละนะ เราต้องเพียรที่ต่อก็คงจะเป็นแบบที่ว่าจอยพูดนั่นแหละ เขาอาจจะแบบว่า หาพวกที่แบบวิ่งแข่งกับพวกซอมบี้อย่างเงี้ยนางก็คิดว่านางคงวิ่ง นางอะต้องเป็นซอมบี้ที่วิ่งตามใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีพวกที่แบบวิ่งหนีซอมบี้อ่ะ สามีจอยเนี่ย <laughs> ก็ดีนั่นแหละนะกล้าแสดงออกกล้าแสดงออกหมายถึงว่าเขากล้าแบบช่วงนี้เขากล้าที่แบบจะเข้ากับ กลุ่มคนเยอะได้เมื่อก่อนเขาเก็บตัวนะเพื่อนๆนะสามีจอยเขาไม่สบายนะถ้าใครติดตามจอยนานๆก็จะรู้ว่าสามีจอยเขาไม่สบายเขาไม่ชอบคนกลุ่มเยอะๆเขาไม่ชอบแบบว่าไปสถานที่ว่าคนเยอะแยะ นะ แล้วก็จะไม่ไปคุกคีกับคนที่ไม่สนิทนะเมื่อก่อนนี่เขาก็เป็นคนปกติแหละตั้งแต่สารเคมีในหัวสมองทำงานผิดปกติอ่ะ เกือบกลายเป็นคนบ้านะพี่แอนดี้เกือบกลายเป็นคนบ้าต้องทุกวันนี้ก็ต้อง กินยาจากแพทย์ตลอดแต่ทุกคนกินยาจากหมอตลอด หยุดยาเองไม่ได้ พูดด้วยก็ดูผักไปด้วยทุกคนน่าจะ จอยมาเล่านางก็ยังแบบ เนาะนางก็ถามว่านางเสียใจไหมที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่นางก็บอกว่าเขาก็ติดต่อมาเนาะคือเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจเนาะเขาก็ไม่อยาก ทำให้คนเสียใจเนาะเขาก็พูดพยายามที่แบบทำให้คนที่ไปสมัครอ่ะรู้สึกดีเพื่อนๆใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ก็คงจะแบบว่า นางก็คงจะมีความหวังอยากรอต่ออย่างเงี้ยก็ปล่อยนางไปจ้ะนะนางจะทำอะไรมีความสุขก็ปล่อยนางนางก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครเพื่อนๆเนาะพูดถึงพี่แอนดี้ ทุกคนเขาก็สมัครไปนั่นแหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอต่อไปเขาให้ความหวังอะไรก็รอต่อไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ โทษทีเพื่อนๆจะดูผักเดี๋ยวให้ดูผักแหละจ้ะเขาให้ความหวังอะไรนางก็ดีแหละที่เขา support จิตใจนางไม่พูดอะไรแบบ ตัดยอดตัดโคนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะ นู้นมะระจอยกำลังแตกเห็นไหมเนี่ย นะ กำลังแตกจ้ะเดี๋ยวก็เลื้อย เขากำลังแตก อันนู้นกำลังแตกกำลังเลื้อยจ้ะเลื้อยช้า ของคนอื่นเขาจอยเข้าไปดูเพื่อนๆเอ้ย ของเขาจะได้กินหมดแล้วไหม มีแต่ของจอยนี่แหละ เนี่ย กำลังแตกกำลังไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เขา ส่วน มะเขือก็ประมาณนี้จ้ะอยู่ในนี้ก็ยังแบบอยู่ในสภาพที่แบบโอเคอยู่จ้ะ นะให้ทุกคนได้ดู คะน้าจอยก็ถอนไปไหนไม่งามก็ถอนแล้วอันนี้ไปวางไว้ข้างบนนะจ้ะ นั่นแหละสตรอเบอรี่จอยเห็นไหมทุกคน นั่นนะ กำลังออกลูก มาทีนี้ฝนก็ตกลินโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่เนี่ย โอ้ยนี่ไหม ไอ้ มะยมฝรั่ง นี่ เดี๋ยวก็ได้ขายละ มีน้องนิดสั่งคนเดียวตั้ง20 ปอนด์ ทุกคนน้องนิดเนี่ย สั่ง20 ปอนด์เลย ส่วนนี้ก็ นั่นแหละจ้ะถ่ายอย่าเพิ่งเบื่อเพื่อนๆคุยเรื่องพี่แอนดี้ไปด้วย คุยเรื่อง ผักไปด้วย นี่ดินนี่เดี๋ยวจอยจะมาเอาดินในนี้ไปปลูกผักจ้ะเนี่ย นี่ ดูแล้วดูอีกตรงมุมเนี่ย อันนี้มันใหญ่กว่าชาวบ้านไงดูดิ ลูกเขาอะ ลูกมะยมฝรั่งใหญ่แล้วนะเห็นไหมเนี่ย นู่นนะ ใหญ่กว่าชาวบ้านแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ได้กินจ้ะเนี่ยจ้ะทุกคน ส่วนเล็กๆพลาสติกจอยก็ไอ้นี่ ก็ เขาเรียกอะไรปลิวระว่อนเลย ฝนเริ่มตก เนี่ยจ้ะนี่ก็ดอกไม้ป่าจ้ะสีเหลืองงามทุกคน นะ มันจะมีความงามของมัน ดอกไม้ป่าดอกไม้บ้านก็อันนี้ก็สวนติดกันจ้ะทุกคน สวนติดกัน รู้จักกันหมดจ้ะ เป็นเพื่อนสามีทั้งนั้นอันนู้นก็เพื่อนแอนดี้อันกาก็เป็นเพื่อนแอนดี้อันนี้ก็เป็นเพื่อนแอนดี้ แถบนั้นนะรู้จักกันหมดเป็นเพื่อนแอนดี้หมดนะเพราะแอนดี้เกิดที่นี่เนาะ รู้จักคนเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยจ้ะ ก็จะประมาณนี้ฝนก็ตก ไม่มีกลิ่นหอมนะทุกคนนะเพื่อนๆถามว่ากลิ่นหอมไหมคะดอกเดซี่พันธุ์นี้ไม่มีกลิ่นหอมจ้ะไม่มีกลิ่นหอมเลยทุกคนนะ นั่นแหละ ฝนก็ตกละเดี๋ยวก็ได้เตรียมตัวกลับบ้านกลับช่องจ้ะบัวบกจ้ะทุกคน กำลังงาม มะเขืออันนี้มันออกดอกมันเล็กเกินไปเด็ดดอกทิ้งจ้ะ นี่ อันนี้คงจะไม่รอดเดี๋ยวค่อยเอาต้นใหม่เสริมเอาจ้ะ เอาต้นใหม่เสริมเอา มันก็จะออกเหลืองๆอย่างเงี้ย เราพยายามดูแลเอาจ้ะทุกคนเอ้ย นี่ พยายามดูแลเอา รดน้ำเยอะก็ไม่ได้ ตายอีก ทิ้งหน่อย มันมีเชื้อราทุกคน เด็ดหน่อย เด็ดใบเขาทิ้ง อันไหนที่มันแบบว่าติดกับดินน่ะนะ อย่างเงี้ย เหลืองเอา เหลืองเอา โหระพาจอยก็ต้นเท่าแมว หางแมวเนี่ย มะเขือ ผักบุ้ง โตเอา โตเอาละ นี่ก็ผักบุ้งเหมือนกัน เอา ให้เขาเปิดออกจากหน้าดินหน่อย นี่ มันขึ้นยาก มันขึ้นยาก อุตส่าห์กบบางๆแล้วนี่ ยังแทงขึ้นไม่ได้อีก อ่ะ ช่วยเขาหน่อย นี่ ช่วยเขาขึ้นมาหน่อย ก็ผักบุ้งจ้ะ นี่ก็ผักบุ้ง นั่นแหละทุกคน ประมาณนี้ แล้วในนี้ก็ผักบุ้งจ้ะ เดี๋ยวจอยเอาก้ามะเขือออกยามที่ว่าอากาศร้อนดีๆอะ ผักบุ้งก็จะมาตั้งไว้ตรงข้างล่างนี่แหละจ้ะ นะ ปีนี้ปลูกผักบุ้งเยอะ ทุกปีไม่ค่อยปลูกหรอกจ้ะ เนี่ย เริ่มตายแล้ว รอดูสภาพ นี่ก็กล้าไว้เสริมจ้ะ กล้าเขา ที่อันนั้นไว้ ที่เพาะไว้อะนะ อันนี้ก็โหระพาจ้ะ โหระพาที่ไหนแมงลักเพื่อนๆ นะ จอยนี่ไปกันใหญ่ละ อันนี้แมงลักจ้ะ อันนี้แตงกวานะ แตงกวาเพาะเอาไว้ ก็ประมาณนี้จ้ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนนะ ผักที่พาดูนะ แล้วก็เล่าเรื่องพี่แอนดี้ไปด้วยเนาะทุกคน นั่นแหละจ้ะ จอยก็บางทีเห็นจอยขำๆเล่าเรื่องแกเนี่ย มันก็ขำ ไม่เคยเห็นสามีอยู่ในหมวดหมู่ที่แบบอยากเป็นตัวประกอบขนาดนี้ไงทุกคนนะ แค่เราถ่าย YouTube ถ่ายรูปนี่ก็วิ่งแล้วเพื่อนๆ วิ่งหนีกล้องละ แล้วนางนึกยังไง นางอยากจะไปเป็นขนาดอย่างว่านะ ความคิดอะนะ แต่ถามว่าสนับสนุนไหม ก็สนับสนุนคือเก่าเลยจ้ะ นะ โอเค ทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย